สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งชุดไฟท้ายนะครับพร้อมคิ้วท้ายและก็ทับทิมท้ายสำหรับตัว Fortuner นะครับ ที อาร์ ดี นั่นเองนะครับผมมาดูไฟท้ายนะฮะตัวนี้จะเป็นทรง Lamborghini Style นะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะฮะแบบ Sequential Light นะครับผมเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ บอกทิศทางการเลี้ยวของรถนั่นเองนะครับผม สมมติเลี้ยวซ้ายนะฮะไฟก็จะวิ่งไปทางซ้ายเลี้ยวขวาไฟวิ่งทางขวานะครับมาพร้อมกับตัวไฟหรี่นะครับ ตัวที่เห็นอยู่จะเป็นไฟหรี่แล้วก็มีไฟเบรกและไฟถอยแบบ แอล อี ดี นะฮะตัวนี้เป็น Full แอล อี ดี เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้คิ้วท้ายนะฮะ คิ้วท้ายแบบมีไฟนะฮะสำหรับตัวนี้ Fortuner นะครับผมเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกสีแดงนะครับผม ไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางนะฮะตัวนี้นะครับผมไม่แยงตานะครับแสงไม่แรงมากนะครับผม ด้านท้ายเองก็จะเป็นตัวทับทิมท้ายทรงออดี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสอง step เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้จะมีไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกในตัวนะครับผม สวยงามแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถของท่านได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะตัวไฟเลี้ยวแบบนี้นะฮะเวลาท่านเลี้ยวตรงไหนก็เห็นได้ชัดเจนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถเล็กที่ตามมาก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมเป็นทิศทางที่เราจะเลี้ยวไปนะฮะแล้วก็ตัวไฟนี้ก็เสริมความทันสมัยนะครับโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ท่านใดนะฮะสนใจนะฮะติดตั้งนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมจัดให้หล่อๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม LK Auto Official ด้วยนะครับผมยังไง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ